สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการต่อวงจรการทำงานของ compressor แบบลูกสูบ ข้อดีของ compressor แบบลูกสูบก็คือกำลังอัดของสารทำความเย็นจะดีกว่า compressor แบบโรตารี่นะครับมีความทนทานนะครับต่อ compressor แบบโรตารี่ส่วนข้อเสียคือเวลาทำงานจะมีเสียงดังนะครับกินกระแสสูงก็คือหมายความว่ามันกินไฟสูงนั่นเองส่วนหลักการทำงานนะครับของ compressor แบบลูกสูบก็คือข้างในเนี่ยจะเป็นกระบอกสูบเหมือนเครื่องยนต์เลยจะมีสูบชักขึ้นชักลงนะครับอีกสูบนึงก็คือเป็นคอยชักในสภาวะที่มันดูดอีกสูบหนึ่งคือจะชักในสภาวะที่มันอัดโดยจะมีลิ้นตัวนี้เป็นลิ้นดูดวาล์วดูดวาล์วอัดอุปกรณ์ที่จะใช้ในการต่อวงจรตัวแรกก็คือจะมี overload ตัวนี้จะทำหน้าที่การป้องกันกระแสเกินนะครับ cap run นะครับ cap run ของ compressor แล้วก็มี cap start potential relay อ่ะนี้ต่อมาผมจะอธิบายในการต่อวงจรนะครับอันดับแรกเลยก็คือผมจะต่อจากสายที่เป็นลายนะครับเข้า overload ก่อน นะครับออกจาก overload ก็คือจะเป็นขั้วเสียบสายหรือเป็นหางปลาเนี่ยผมก็ไปต่อเข้ากับขั้ว C นะครับของ compressor ถัดมาก็คือผมจะต่อจากเส้นหนึ่งขั้วลายนะครับหรือสายไฟที่เป็นลายมาต่อเข้าขั้วห้าของ potential relay ถัดมาที่ potential relay ที่ขั้วที่มีการใช้งานคือมีมีขั้วสองกับหนึ่งนะครับห้าใช้ไปแล้วต่อมาจะต่อสองกับหนึ่ง ขั้วสองของ potential relay นะครับเราจะไปต่อเข้ากับ cap run อ่ะตอนนี้ผมจะต่อ cap run มีสองขั้วนะผมก็ต่อเข้าขั้วใดขั้วหนึ่งก่อนนะครับ ถัดมาขั้วอีกขั้วหนึ่งของ potential relay ก็คือขั้วหนึ่งนะครับขั้วหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมาต่อเข้ากับ cap start อ่าก็มาต่อเข้าขั้วใดขั้วหนึ่งของ cap start ตอนนี้ จาก potential relay นะครับต่อเข้า cap เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถัดมา เราจะเอาสายที่เป็น neutral นะครับ neutral นะครับ neutral เนี่ยตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะเวลาต่อก็คือต้องดูดีว่าจะต้องไม่เข้าขั้วเดียวกันกับที่ที่เราเข้าไปแล้วตอนแรก เมื่อกี้ผมต่อจากขั้วสองจาก potential relay มาเข้า cap run ขั้วใดขั้วหนึ่ง จากนั้นต่อมา ผมก็ต้องต่อนะครับต่อ neutral พ่วงจาก cap run มาหา cap start ก็เหมือนกันครับต่อจากขั้วของ cap run ที่เป็น neutral มาเข้าอีกขั้วหนึ่งของ cap start ที่ไม่ใช่ขั้วเดิมที่ต่อไว้เมื่อสักครู่นะครับ ถัดมานะครับเราก็จะต่อจากขั้ว cap start ที่เป็นสาย neutral นะครับมาเข้าที่ขั้ว R ของ compressor ทีนี้จะเลยเส้นหนึ่งคือเส้นที่ต่อมาผมจะต่อคือต่อจากขั้ว cap run นะครับที่ต่อมาจากขั้วสองของ potential relay อ่าตอนนี้ผมก็ต่อเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมี นะครับมี cap cap run cap start potential relay แล้วก็ overload หลังจากที่ผมต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมาทำการ test กันนะ โดยผมจะใช้ตัวคลิปแอมนะครับวัดกระแสในการไหลเข้าตัว compressor ว่ามีปริมาณเท่าไหร่ โดยการตั้งไว้ที่นะครับย่านวัด เอ ซี นะครับ แล้วผมก็คล้องไปสายไฟที่เป็นสายลายนะครับ ที่ต่อเข้า compressor โดยตรงเลย นะกระแสตอนที่คอมเดินเปล่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณสี่กว่ากว่าสี่นิดๆเนาะนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ต้องขออนุญาตปิดนะ เพราะว่าการต่อแบบตอนที่สภาวะมันไม่มี load คือน้ำยาเนี่ย compressor อาจจะเสียหายได้โดยง่าย หลังจากที่ผมต่อวงจรเมื่อกี้ไปแล้ว test ไปแล้วว่ามันมันทำงานได้ตามปกตินะครับ เพราะฉะนั้นข้อควรระวังในการต่อเนี่ยคือ เนื่องจากว่าวงจรตัวเนี้ย แต่ที่ผมต่อเห็นว่าสายมันก็ก็เยอะพอสมควรเนาะไล่วงจรให้มันถูกต้องนะครับ ต่อเสร็จแล้วลองไล่ดูก่อนก่อน run นะครับ มันจะเกิดปัญหาคือไฟฟ้าลัดวงจรได้ การอธิบายวิธีการต่อก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องว่าก่อนเสียไม่เสียก็จะมีคลิปก่อนอันนี้นะครับ ทางเราจะทำไว้แล้วคือวิธีการตรวจสอบตรวจเช็คของ potential relay ก็ดี cap run ก็ดี หรือแม้ cap start ก็ดี แล้วก็ overload นะก็ลองไปติดตามได้อยู่ในคลิปนะครับผมเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับอ่าถ้าเกิดหากใครมีข้อสงสัยก็สามารถพิมพ์นะครับคำถามมาทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับ